ทำ pattern ตรงชายนี้นะคะ เพื่อพับเย็บนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้เทคนิคมันนะผ้าตัวนี้มันจะเหลือ พอมันเหลือปุ๊บมันก็จะเย็บออกมาไม่ได้มุมแบบนี้มันก็จะเหลือกองอย่างเงี้ยค่ะ วิธีแก้ไขเลยนะคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆทำ pattern ขึ้นมาสมมติว่าตัวนี้เป็น pattern ใช่ไหม อันนี้คือชายที่ดาจะเย็บใช่ไหมคะ ดาก็จะพับ pattern ขึ้นมาแบบนี้แล้วดาก็จะตัด อย่างเงี้ยนะคะ ทำ pattern ขึ้นมาอย่างนี้นะคะพับขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ตัด อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ เวลาเราเย็บเราก็เย็บแบบนี้เย็บเส้นตรงมาเลย เย็บเส้นตรงแล้วก็มาหักตรงนี้นะคะ มาหักตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะสามเหลี่ยมจึ๊บจึ๊บนะคะเราก็เย็บตามนี้เลย ทีนี้มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบโป่งๆอยู่ตรงนี้นี่แหละวิธีเย็บคือมันจะออกมาอย่างนี้หน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เย็บชายไปเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย นะเสร็จเรียบร้อยค่ะ